Maya TV อวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะมาเลย
ครับ
โอ้จริงไหมมุก
ก็จ้างมาเยอะ <laughs> ก็จ้างมาเยอะ
เออก็จ้างมาเยอะอ่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ teaser ออกแล้ว trailer ออกแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ นี่ก็เริ่มแบบจริงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เออ
ตั้งแต่เปิดตัวบวงสรวง การถ่ายทำก็ใกล้จะปิดกล้องแล้ว นี่ก็เป็น teaser ให้กับแฟนๆ ได้รอลุ้นกันไปต่อว่า
เออ
ซีรีส์ของเราจะออกมาเป็นในแนวไหน หลังจากที่เราออกมาพร้อมกันเซ็นสัญญาพร้อมกันมาร่วมเล่นซีรีส์พร้อมกัน
อืม
แนวทางในอนาคตจะเป็นยังไง
เออ
รอดูเลย
เลย
ทวินครับ
คือไอไอตัวที่ปล่อยออกมาเราสามารถบอกแบบแฟนๆสามารถเดาทิศทางได้เลยไหมว่าแบบยังไง
หนูว่าคนดูเดาไม่ได้
เลย
ผมว่าเดาได้
เอ้า
คือคือเดาได้ว่ามาประมาณไหน แต่เดาไม่ออกว่าจะเดินยังไงมากกว่า
เห็นไหม เห็นไหม เออ
เพราะเราเองก็ยังเดาไม่ได้กัน
เดาได้เพราะเราถ่ายมาแล้ว
เพราะว่าเราเราถ่ายเรารู้ แต่ว่า
เออ
พอพอเราดูจากจากที่ตัดอะค่ะที่ที่ที่เราเห็นพร้อมกันเนี่ย
อ่า อ่า
คนน่าจะรู้ว่าเป็นแฝดแต่ไม่รู้ว่าระหว่างทางอะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
ซึ่ง
ภารกิจมันคือไปทางไหนอะ
อ่าซึ่งพูดได้แค่ไหน
ใช่ ต้องรอ พูดอุ้ยพูดพูดนิดนึงก็หมดเรื่องแล้วนะพี่
จริงๆอ่ะ คำสรุปอ่ะมันอยู่ใน teaser หมดแล้ว
อ่า
ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงการการโคจรมาเจอกันระหว่างสองประเทศ คือไทยและสิงคโปร์ซึ่งฝั่งไทยก็จะใช้นักแสดงศิลปินไทย
อืม
สิงคโปร์ก็จะมีศิลปินสิงคโปร์ซึ่งการมาปรับจูนกันหรือว่าการมาเจอกันการทำงานก็จะค่อนข้างที่จะแปลกใหม่
อืม
คนก็จะค่อนข้างที่จะเดาได้ยากว่าสองประเทศนี้พอมาทำงานร่วมกันอยู่ในแพลตฟอร์มของเอ่อออนไลน์ และเอ่อเขาเรียกฟรีทีวีใช่ไหม
อ่า
ใช่จะเป็นยังไง
อืม
ด้วยสองวัฒนธรรมที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
อ่า
มีกฎระเบียบบางอย่างที่ที่ที่แตกต่างกัน พอเราอยู่ที่ไทยก็จะเป็นแบบนี้อยู่ที่นู่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งต้องมารอลุ้นความสนุกมันจะอยู่ที่ที่ตรงนี้ครับที่ผมหิวข้าว
นี่ วันนี้สาระมากเลยอะ
พูดพูดพูดดีแล้วตอนนี้เพราะว่าเมื่อกี้
ไม่ไม่เมื่อกี้หิวข้าวแบบหิวข้าวมากอ่ะผมไปแอบกินข้าวมันไก่ตรงเนี้ยแล้วก็แล้วก็ลาบ
เออ
โอ้โหมีพลังเลยพี่สัมภาษณ์ผมได้ยาวๆเลยนะ
มีพลัง จริงว่าไม่แต่มีเวลาน้อยอ่ะมุกดาลูกเป็นไงต่อจ๊ะ
จริง
เรารับบทหนักเหมือนกันนะสอง
ก็
character
ใช่ค่ะด้วยเรื่องเรื่องนี้เรารับบทเป็นแฝดแล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่มากๆแล้วก็ไกลตัวเรามากๆก็รู้สึกว่าทำการบ้านหนักค่ะสำหรับตัวละครที่แบบก็มีเวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นเพื่อแบบให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นก็ก็เต็มที่ค่ะอยากให้แฟนๆติดตามชมว่าแบบว่าเราจะเล่นออกมาเป็นยังไงก็รับรองว่าเป็นเป็นอะไรที่คนดูไม่ไม่เคยเห็นเราในมุมนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันค่ะ
สาวผมสั้นกับสาวผมยาวนี่เขาแบบว่าเขาดูฟาดฟันกันนะคือยังไง
คือ ใช่ คือเขาฟาดฟันกันข้างในล่ะสิอ๋อบอกไม่ได้นะคืออืมไปดูค่ะ แต่เขาก็เขาเขาค่อนข้างมีความแตกต่างกันในด้านนิสัย
ครับ
ถ้าที่โชว์ออกมาแบบชัดๆเลย นิสัยกับบุคลิกไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แตกต่างแค่ทรงผมอ่ะมันจะแตกต่างด้วยคือเรื่องราวของเขาอ่ะมันถูกแบบแยกออกตั้งแต่เด็กแล้วเพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูก็จะแตกต่างกันออกไปว่าคนนี้เติบโตในบ้านหลังนี้คนนี้เติบโตในบ้านหลังนี้พอมาเจอกันตอนโต
อืม มันคือคนแปลก
อารมณ์ข้างในเขาก็จะ
คนละคนกันคนแปลกหน้า
ใช่
ใช่
คือยืนหันหลังดูไม่ออกอ่ะ
อ่า
ทั้งทั้งที่แบบว่าเป็นแฝดกันนะ
แต่เขาผมสั้นกับผมยาวนะ
เพราะผมสั้นกับผมยาวไง
อันนั้นอ่ะเหตุเหตุผลแบบนอเหตุผลเล็กแต่เหตุผลที่ใหญ่คือ inner
อืมใช่
ความรู้สึกและการสื่อสารออกข้างนอกอ่ะแตกต่างกันมาก
เราแยกได้เลยไหมตอนที่เข้าฉากอะ
ๆแยกได้เพราะว่าเราโตมากับสาวผมสั้น
อ่า
เราก็จะรู้ว่า
นิสัยของสาวผมสั้น
เนี่ยคือสาวผมสั้นและอีกคนหนึ่งที่โอ้โหไม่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 สปไม่ spare ดีกว่า
สปอย
ไม่ spoil ดีกว่า
ใช่ค่ะก็ความแตกต่างก็จะอย่างที่เข้มบอกค่ะเราก็มีลักษณะการแสดงออกที่แตกต่างกันก็คนที่จะสัมผัสได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะในทวินค่ะ
Beyond ขึ้นไหมในเรื่องเนี้ย
Beyond เหรอ
ตั้งแต่สลับร่าง
ก็
อังกฤษได้เลยนะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าไปเรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว
ต้องไปซับไตเติลยากอีก
ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปซับทีหลัง
<laughs> เอาภาษาไทยดีกว่าเนาะเราจะได้ดูกัน
ก็มีก็มีอะไรเหนือความคาดหมายเยอะค่ะ
การทำงานก็ซึ่งมันก็คงได้โตขึ้นอีกอีกในสายงานของตัวเองนะครับแล้วก็
อืม
วิธีการทำงานก็ค่อนข้างที่จะแตกต่าง
อืม
จากที่เราเคยเอาง่ายๆจากที่เราเคยเล่นเล่นละครที่เป็น switching ก็จะมาเปลี่ยนเป็น record กล้อง
เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไร
จังหวะการเล่นก็จะแตกต่างกัน
เมื่อกี้หนูพูดอะไรออกไปเมื่อกี้ฉันพูดอะไรวะ
มันมีหลายอันนะเอาอันไหนล่ะหมายถึงว่า
เราบอกว่ามิตรภาพหกปีมองตาก็รู้เราเรา
ไม่ใช่ไม่เมื่อเมื่อกี้ไม่ได้พูดคำนี้เลย
ไม่ไงสัมภาษณ์ที่แล้วไง
อ๋อขอโทษค่ะต่อเลย
มิตรภาพหกปี
อ่า
หนูไม่ได้พูดอะไรงงๆเลย
ไม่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 
มุกบอกว่ามันก็ beyond ทุกอย่างนะ ใช่เหมือนแบบ แพ้คำในใจตัวเองอะแล้วก็แบบ ลั่นออกมา เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้หมายถึงมุกดา
ไม่ต้องใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนแบบ ในใจเรากำลังคิดแต่ว่าพูดออกมาแพ้แพ้ แพ้เสียงในหัวใช่ใช่ใช่
เอาต่อเลย
เออต่อเลยต่อเลยย้อนย้อน
ใช่ใช่การถ่ายทำแล้วก็ ความหลากหลายในการในการเล่นประเทศ โปรเจกต์ ก็มันค่อนข้างที่จะแบบ ความเงียบคือคำตอบแล้วอะว่ามันคือแบบมันเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วมันแตกต่างจริงๆอะไรเงี้ย
ไหนบอกกินข้าวมาแล้วไง
ผมกินข้าวมาแล้วจริงๆ ผมว่าผมอินมาก ไปต่อไปต่อ
ตอนนี้หนูน่าจะงงมากกว่าเข้มอีก
เขาอาจจะกินข้าวอยู่ตอนนี้
เอาเอาผมต่อเลยมุกจะแบบเฟรมจะหนักซ้ายเลยนะ
อ่า
เฟรมจะหนักฝั่งนี้แล้วถ้าผมพูดต่อเอาไหมได้ใช่ไหม
อ่าได้
อ่าได้มา
ก็อย่างที่เข้มบอกครับ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> มุกยังไม่กินข้าว
เออ
อ่า
เอามุกอ่ะคนยังไม่กินข้าว
อ่า Beyond ยังไงในเรื่องนี้
ย้อนยังไงครับ
คือก็ ค่อนข้างมีอะไรแปลกใหม่เยอะค่ะในเรื่องนี้ด้วยระบบ การทำงานหรือการอะไรต่างๆมันก็เหมือนการที่เราเริ่มใหม่ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเรียนรู้ที่จะ เราเหมือนเราต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วแล้วพยายามเรียนรู้ทุกๆอย่างที่เข้ามาใหม่เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเรานั่นแหละที่เราจะต้องปรับตัวที่จะเข้าทำงานกับที่ใหม่รูปแบบการทำงานของที่นี่เป็นแบบนี้นะการลักษณะการแสดงออกของ acting ของที่นี่เป็นแบบนี้นะก็ทุกอย่างค่อนข้างเปิดเปิดโลกมากๆแล้วก็ใหม่มากๆสำหรับมุกว่าทั้งทั้งตัวมุกและตัวเข้มแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นอะไรที่สนุก
อืม
ที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเออ
อืม อย่างอย่างก่อนหน้านี้ที่แบบอ่ะมันมีทั้งแบบความเซ็นสัญญาด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์ออกมาด้วย feedback แฟนๆเป็นยังไงบ้างมีโอกาสได้ไปเช็คบ้างหรือยัง
ความคาดหวังเลยครับความคาดหวังของ
feedback จากแฟนๆ
ใช่ใช่ความคาดหวังจาก
เออเขาว่ายังไงกันบ้าง
จากทั้งฐานของ ช่องเดิมแล้วก็ช่องใหม่ซึ่งเราก็จะถูกตามมาด้วยช่องช่องเดิม
ครับ
ก็จะแบบหลายๆมุมมองอาจจะแบบเฮ้ยจะมันมันมีมันคือการออกมามันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเขาเขาก็จะตบตีกันด้วยเรื่องของเรื่องของการที่
ค่ะ
บ้านใหม่ที่เราจะไปเป็นยังไงบ้างส่วนบ้านใหม่ก็ก็ก็จะบอกเออมันมันมันคงเป็นภาพใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยก็ก็จะก็จะเป็นในแนวแนวแนวความหวังแหละครับความคาดหวังของของแฟนๆที่กำลังคาดหวังอยู่ใช่ มุกดาครับพยักหน้าพูดสิมุกดามุกดาว่าไง
ไม่ไม่ไม่ของ ก็ก็เรื่องความคาดหวังนั่นแหละค่ะเหมือนกันก็
อืมอืม
ย้ายช่องออกมาแล้วจะเป็นยังไงบางบางอันก็อ่านก็ก็มีติดตามไปในทิศทางที่ดีบางอันก็ไปในทิศทางที่ ไม่ติดตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ เราก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ support
อืม
เรานะคะในในในทุกๆก้าวของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่กับหนูหรอกกับทุกๆคนแหละทั้งมุกทั้งเข้มหรือใดๆก็ตามเพราะว่าวันหนึ่งทุกคนก็ต้องเติบโตแล้วก็หาลู่ทางในการทำงานหาประสบการณ์ในอนาคตมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราแค่รู้สึกว่า แค่ติดตามกันดีกว่าเราเรามองกันในในแง่ดีแล้วก็ support กันให้
อืม
ให้ไปข้างหน้าให้เรา happy กันดีกว่าใช่ค่ะ
อย่างของอันล่าสุดเขาก็แบบเหมือนเหมือนกับว่าซึ้งใจในแบบเขาที่เราบอกว่าเออมันมิตรภาพที่เป็นแบบพี่สองคนในบ้านไปแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างครั้งที่แล้วเขาก็ซึ้งใจใช่เขาก็แบบความเป็นเข้มมุกก็คือเข้มมุกอยู่อย่างนั้นตลอดไปอย่างเงี้ย
อ๋อกระแสใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มันก็มันเป็นอะไรที่ดีนะคะการที่เราแบบเออสนิทกันแบบไปไหนมาไหนแบบจอยกันเป็นกรุ๊ปนู่นนี่นั่นสนุกสนานชีวิตมันมันมีแต่ความสุขอะมันไม่ได้แบบ
อืม
มันไม่ได้ทุกข์แล้วมันไม่มีอะไรต้องพยายามแบบ
อืม
เลยอะมันก็แบบ happy happy หนูว่ามันยั่งยืน
อืม
มากๆความสัมพันธ์แบบนี้ ใช่
มีอะไรอยากพูดไหมคะ <laughs> ฉันถามเธอก่อน
ก็ก็ก็ ก็ก็ดีใจครับที่หลายๆคน
อืม
เข้าใจแล้วแล้วก็
เข้าใจ
ไม่ได้คาดหวังในตัวเราสองคนเหมือนแบบอย่างเก่าอะไรเงี้ยแล้วก็มาคาดหวังในเรื่องของผลงานซะมากกว่าหลายๆคนก็เออ
อืม
พอได้เห็นแล้วเห็นเราอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยมันมันค่อนข้างที่มีความสุขมากๆแล้วนะอะไรเงี้ยหลายๆคนก็ค่อนข้างที่เข้าใจพวกเรามากขึ้น แล้วก็โปรเจกต์นี้ก็ยังยังเป็นโปรเจกต์ที่อยากจะฝากให้ทุกๆคน เอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราเรา ค่อนข้างที่จะเจออะไรแบบเยอะมากๆทั้งความกดดันความ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของเราเรากดดันมากๆแต่ก็ตั้งใจมากๆเพื่อที่จะให้ ผลงานของเราออกมาดีที่สุดก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ใช่
สุดท้ายแล้วยังอยากเติบโตไปด้วยกันยังไงเพราะสุดท้ายมันก็คือมาเริ่มต้นด้วยกันแหละเติบโตไปด้วยกันยังไงอยากแบบ
ผมว่าเราอ่ะเราเติบโตด้วยโรงเรียนมัธยม
ครับ
แล้วก็มาเรียนต่อมหาลัย
มหาลัยต่อเนาะเออ
ซึ่งมันก็ ไม่มีทางที่มันจะเลิกเป็นเพื่อนกันได้แล้ว
อ่า
เพราะว่าความลับของแต่ละคนมันก็มันก็รู้กันเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้ผ่านเวลาไป
อืม
จบปริญญาหรือว่าผ่านเวลาไปนานแค่ไหนถ้าเกิดว่านึกถึงกันก็ยังคงได้นัดกินข้าวกันนี่คือความสัมพันธ์ที่มันดีมากๆแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ รอรูปที่มุกเตรียมจะปล่อยนะ
<laughs> ก็
เออ
รูปวันเกิดเหรอ
รอรอรูปที่มุกเตรียมจะปล่อยนะ
วันเกิดผมใช่ไหม
รอเลยมีแล้ว หนูคิดไว้แล้ว
แล้วทุกคนก็คาดหวัง
เออ
ว่า
ว่ารูปผมที่อยู่ในโทรศัพท์มุกเป็นยังไง
เออ
ฉันไม่ทำอะไรให้เธอเสียหายหรอกเข้ม
เออ
ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ อย่าทำนะ
ฉันไม่ทำ
เอารูปแบบถ่ายแบบดีๆเลยนะแบบว่าที่เราถ่ายแบบ
ฉันไม่ทำอะไรเธออยู่แล้วเธอรู้อยู่แล้วทุกปีมันดีหมด
เฮ้ยขอบคุณมุก
อ่าอ่า
ขอบคุณมากๆถ้าลงนะแล้วเป็นรูป
เอออ่าอ่าโอเค
เขาใช้คำว่าอะไรที่แบบว่าอุบาทอะ
ก็อุบาทไง
ที่แบบว่าที่ที่มันแย่ที่มันดูแย่เออที่มันดูแย่ทุกคนต้องต้องคอย support ผมนะครับ save เข้มใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีใคร save หนู
ผมมีช่วงเวลาในการแก้ไข
เออเออโอเคค่ะโอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ